ไปไหนลูกอืเป็นเป็นลูกจะไปไหนจะไปเดียวไหนอายูกีกยูกีกอ่าฟังเพลงฟังเพลงฟังเพลงอ่าฟังเพลงมาแล้ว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 ลูกมาแล้ว ปิดเนาะแม่ปิดละปิดละไม่ดูละไม่ดูดีกว่าไม่ดูเนาะแน่แม่ป๋อมลายซสอีกไปไม่ดูละไปแยกใหาแยกยไม่ดูละดูเ <c oughs> ปล่า และไม่ดูละไปไม่ดูเนาะอเลยไม่จะดูไม่ดูหรอกเลิกละโอ้ยยุงกัดตุ่มเลิศ ดูแร้วดูหลายรอบแล้วเนี่ย

เราจะดูเปล่าเอาลำคารลำคารมาดูใหม่ดูใหม่ดูใหม่เอาตะเวงกลมเนาะลอวมาละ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 วเนี่ยเนี5 K, 5 K. À, mày, mày, ่ยมาละมาล้โอ้มาละเนี่ยมาละมาละนี่มาแล้มาละ พอละไม่อยากฟังละพอแล้วนะพอละไม่ดูละอ๋อดูก็ได้ดูก็ได้มามาละมาละมาละมาลับกันมาละเอาเพลงโปรดเพลงโปรดเ่ะเพลงโปรดมาละมาละลูกมาละกำล <It> ังมาละใจเย็นๆนะกำลังมาละ ปิดละไม่ดูละปปิดปิดเครื่องปิดเครื่องไม่ดูละปิดปิดปิดปปิดเครื่องเลยไม่ดูละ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 ปิดเครื่องปิดเครื่องไม่ดูละไม่ดูเอาเปิดให้ละเปิดให้ละยังไงเปิดให้ละ พอเปิดแล้วเปิดแล้วลูกเปิดแล้วมาแล้วลูกมาแล้วขอบคุณแม่นะถูกใจแล้วลูกเหรอต้องอย่างนี้ใช่ไหมลูก